หอมเพื่อนๆ เขาใช้อะไรทำความสะอาดบ้านไม่รู้หอมมากเลย คือบ้านตรงนี้คือเขาอยู่กันจ้ะแล้วก็จะมีชื่อของของคนอยู่ สวยๆจอยชอบ มีอะไรที่แปลกตาตื่นตาตื่นใจ นู้นน่ะ ด้านหลัง ด้านหลังจะสวยมากเพื่อนๆนะมีราวตากผ้าด้วย ไปอันเนาะ สวยมากทุกคน เพื่อนๆเหนื่อย <laughs> ดีนะกินข้าวมาแล้วเนี่ย ทางไหนนะดี ไปทางละ โอ้ nice view แอน Nice view. Yesterday we walked that way and there was we go to castle.
Yeah.
Come on. นี่จอยขึ้นไปไง เฮ้ย จอยเหนื่อย เมื่อวานจอยขึ้นไปอย่างเงี้ยไป castle กัน กับน้องแอน จอยคิดว่าจะต้องเดินไปทางนี้แหละนี่
I think it might be on the other side.
เนี่ย
This this way, not this this way, this way.
โอเค ไปลูก ตรงนั้นไม่ใช่ Yeah, and I think it's follow photo go this way. จะไปหาดู ตามในเนี้ยเอารูปมาให้เขาดูหน่อยไหมเนี่ย Thank you. นี่เราจะตามไปดูตรงนี้เพื่อนๆ อยากจะเห็นตรงนี้ นะ มาแล้วต้องตามหาให้เจอ this uh, this way แล้วเนี่ย
Yeah.
Yeah.
It's either this or that way, but that way it goes up.
Yeah. Hmm. Can try.
We can talk that way, see where it goes.
Yeah, can try. อ่ะก็จะทุกคน เมื่อวานก็เดินขึ้นไปบนเนี้ยโหขาลากเลย จอยบอกให้ ขาลากก็เดินตรงเนี้ย อยู่ตามภาพนี้ ไป นางบอกว่าว่าเอาไปถึงไหนไปดูดิ โอ้วิวเพื่อนๆ นางว้าวว้าวนี่คือวิว วิวสวยเนอะแอน แต่เหนื่อยมาก โอ้โห orange tree แอน I found orange tree เห็นละ orange tree ทุกคน นู่น แอนนู่นไงที่เราอยากไปดูกันน่ะ You see over there? ไปทุกคน เห็นแล้ว orange tree ไปไปไป งามคัก เนี่ย ทุกคนดูสิ ต้นส้ม ของแท้ของจริง เก็บไม่ได้นะเพื่อนนะเขา ไม่ให้เก็บหรอกไม่กล้าไปเก็บของเขาตำรวจจับจอยอีก เราไม่รู้ว่ากฎ ที่นี่เป็นยังไงนะ เขาคงห้ามนั่นแหละเนอะ นะโอ้ย ลูกละ แอนเนี่ย แล้วแอนนะ รู้เพื่อนๆดูใต้ต้นดิ ปาด ลูก <laughs> ก็ใช่ย่อยแกงอู้นี่ลูกใหญ่มากเลยแอน แอน ลูกใหญ่ คนอื่นเขาเห็นจนเบื่อ ไอเราก็สะอิงสะออน ผลไม้ โอ้โหเนาะ โอ้ย เนาะเพื่อนๆงาม ดูสิ ไปเถอะลูกไปทางไหนเราไม่รู้ น้องแอนอะไม่รอเลย ไม่รอจอยเลยทุกคน สงสัยแบบว่าคนอยู่แถบนี้เขามาเก็บเอาแหละจ้ะนะแต่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเก็บได้ความคิดจอยนะความคิดนะเพื่อนๆนะเพราะว่า เขาปลูกเถ้ามันนั่นมันจะไปไหนหมดมันก็ต้องคนแถวนี้แหละเขาเก็บอ่ะ อืม แต่เราห้ามไง มันไง น้องแอนอะ ตรงไหนแล้วแอน เขาบอก high up high up นั่นทุกแต่ตรงนู้นแหละ อืม ไปไป โอ้สวัสดสวยก็ ดีนะไม่ได้อ้วนขนาดนั้น ยังดียังผอมลงสักหน่อย เริ่มร้อนละ ไปทุกคน สวยด้วยนะ ลูกละอิตาลีนั่นน่ะยูเซน
Greece.
กรีซอืมลูกละกรีซ เหมือนกรีซ น้องแอนบอก ไหน เออสวยนี่ไง ทุกคน beautiful
It's up there.
โอ้สวย สวยมากทุกคน คนมีคนอยู่อาศัยบ้านคนนะทุกคนนะ บ้านคน แถบนี้บ้านคนจ้ะ นู่นน่ะสวยข้างบนนั่นน่ะ ดีไม่มีหิมะหรืองั้นลื่นเนาะ ถ้าฝนตกนี่ก็ลื่นได้เนาะแอนเนาะ โอ้น่ะสวย โอ้ ไปไปไป สวย ทุกคน ลงมาตรงหลบ นี่ ไป ขึ้นไป สวยมากเลย สวยชอบ สวยเพื่อนๆ ตามหาเจอละ มุมนี้จอยก็จะ เดินมาดูตรงมุมนี้จะ ขึ้นไป castle ได้ทางนี้เพื่อนๆแต่จอยไม่ไปละ จอยไม่ไหวเมื่อวานเดินไปละวันนี้ไม่ไปละฝั่งนั้น เขาอยู่กันอย่างเงี้ยเพื่อนๆ สวยดิ หลัง castle ด้วย อยู่ด้านหลัง castle สวยมาก สวยอัน วิว ลงมาทางนี้ อากาศช่วงนี้เนาะมันหน้าหนาวของสเปนมันก็เลยแบบ ไม่ร้อนอะทุกคนแต่เดินหอบเฉยๆเดินเนินนะ มานี่เดินคุ้มเลยจ้ะ จอยอะ เดินขึ้นไป castle โอ้อันนี้สวยอัน เนี่ย ลูกละอินเดีย นี่ทุกคน
Don't know whether these are actually real houses or.
อืม อืมสวยนะ อันนี้ก็สวยดีอัน ลูกไรแต่คอนโดอลิเตอร์คอนโดแล้วเนี่ย หอมเพื่อนๆเขาใช้อะไรทำความสะอาดบ้านไม่รู้หอมมากเลย คือบ้านตรงนี้คือเขาอยู่กันจ้ะแล้วก็จะมีชื่อของของคนอยู่ สวยๆจอยชอบ มีอะไรที่แปลกตาตื่นตาตื่นใจนู้นนะด้านหลัง ด้านหลังจะสวยมากเพื่อนๆนะมีราวตากผ้าด้วย แล้วอันนะ ตรงนี้ก็สวยจ้ะนะ วิวสวยดี And look at Christmas
Yeah, no, that's you there.
อ้าย เออชอบ palm tree มากเลยมันมีสีอย่างเงี้ยสวยอัน palm tree อ่ะ สวย นี่ เพื่อนๆมีต้นมะละกอด้วยเนี่ยเห็นไหมเขาปลูกมะละกอเห็นไหมเนี่ย นั่นน่ะแอนบอกว่ากำลังออกดอกด้วย <laughs> แอนบอกว่า flower เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเออเห็นแล้ว บอกให้ดูดูดูมีดอกด้วย
Look, that's what these have in Thailand too.
เอออันนี้ก็เหมือนที่บ้านอยู่เมืองไทยอ่ะแอนบอก สวยนะทุกคนเนาะเนี่ย สวยมาก ดอกชบา ไป เดินได้ไหมคะทางนี้ จะหาอะไรทานกันแล้วจะตกลงจอยก็ไม่ไปไอ้ตรงที่ว่า park นะเพื่อนๆนะตอนไปอะมันหารถไปง่ายอยู่เพื่อนๆตอนตอนขากลับอะมันจะไม่มีรถ กลับอะจ้ะ จอยก็เลยแบบไม่ไปจ้ะ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาหากินอาหารกันจ้ะ
เราก็เลือกร้านร้านนี้จ้ะทุกคน จอยก็ เนี่ยจ้ะวันนี้จอยจะเลี้ยงน้องแอนเนาะเมื่อคืนน้องแอนเลี้ยงเราจอยไปแล้วเนาะผัดกันจ้ะทุกคน น้องแอนก็สั่งเครื่องดื่ม ก็ไวน์นั่นแหละจ้ะคล้ายๆไวน์นั่นแหละแล้วจอยก็สั่งพริกทอดอีกจ้ะติดใจจ้ะทุกคนอร่อยดีแล้วก็พวกชีสซาลามี่ขนมปังอะไรประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ คล้ายๆเมื่อคืนนะจ้ะแต่อันนี้เขาจะใส่แบบแอลกอฮอล์เยอะกว่าเมื่อคืนหน่อยจ้ะมันคนละร้านกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ซาลามี่อันนี้ก็ มันฝรั่งทอดราดด้วยซอสมะเขือเทศ จอยก็จะเทเครื่องดื่มเอาเองจ้ะทุกคน แก้วเดียวจอยก็พอแล้วจ้ะนะดื่มเยอะไม่ได้หรอกทุกคน นะเดี๋ยวรินเพิ่มนู่นนะไม่พอนู่นเด้เขาอะ รินเพิ่มแต่ขี้เกียจรินหลายรอบทุกคน นะ เนี่ยจ้ะ มันก็ออกมันมันต้องผสมกับพวกผลไม้อะจ้ะทุกคน บรรยากาศก็ ริมทางเดินนี่แหละจ้ะ ซาลามี่ชิมก่อนเลยจ้ะ ช่วงนี้ร้านเขากำลังเปิดจะประมาณสัก เที่ยงจ้ะเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่แหละจอยก็ไม่ได้ดูเวลาเพื่อนๆ พอดีหิวก็พากันมาเดิน ดูว่าร้านไหนเราจะนั่งกินกันนะจ๊ะ อันนี้กุ้งแดงสเปนนะเพื่อนๆนะ เขาเอาไป เอาไปย่างหรือทอดก็ไม่รู้ว่าจ้ะเนี่ย หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ อันนี้จานหนึ่งยี่สิบสองจุดห้าสิบยูโรจ้ะทุกคน แต่ว่าจอยว่ามันอร่อยกว่ากุ้งธรรมดาจ้ะ มันมันจะหอมหวานมันเนยมากเลยจ้ะทุกคน ตรงนี้จ้ะจะหอมหวานมันอร่อยจ้ะทุกคนไม่มีกลิ่นคาวนะ นี่จ้ะกินเสร็จก็เกลี้ยงจานจ้ะนะ พวกจอยกินไปเรื่อยๆจ้ะกินหมดแล้วไม่อิ่มก็สั่งต่ออย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ขนมปังนี่ไม่มีไม่มีใครกินจ้ะ ส่วนนี่ก็ประมาณนี้จ้ะค่อยๆดื่ม กินชิวๆไปจ้ะทุกคน น้องแอนเขาสั่งปลาหมึกจ้ะนะ เขาอยากจะกินปลาหมึกกระดองเหรอ จอยก็ไม่รู้นะปลาหมึกชนิดนี้เพื่อนๆ น้องแอนเขาอยากจะกิน แต่จอยเห็นมีปลาหมึกอันนึงคล้ายๆปลาหมึกกล้วยจะหั่นเป็นแว่นๆแว่นๆอยู่ แต่จอยเลยแบบเออไม่อยากจะกินปลาหมึกอยากกินกุ้งมากกว่า จอยก็เลยสั่งกุ้งเพิ่มอีก อีกจานหนึ่งจ้ะทุกคน นี่จ้ะหน้าตาประมาณเนี้ยน้องแอนเขาอยากกิน เออให้เขากินไปจ้ะนานๆมาทีกันเนาะ ส่วนจอยก็จะจะกินกุ้งอีกจ้ะนี่กุ้งแดง คือของจอยมันสุกแล้วนะทุกคนนะ เห็นตามช่องต่างๆที่เขารีวิวอ่ะ เขาแบบว่า เขากินแบบ ดิบๆอ่ะ แต่จอยไม่อยากกินดิบๆไง จอยกลัวจอยท้องเสียทุกคน
นี่บิลทุกคน เลด นี่ กินเสร็จแล้วก็หาเดินดูจ้ะ ของฝากทุกคน